วอล์ก วอล์ก V สิบเจ็ดจุดห้า กำลังมาหอด เมื่อกี้นี่เนาะ รุ่นใหม่ล่าสุด ของ Vox สิมี Vox V สิบเจ็ดจุดห้า และ Vox V สาม Vox V สามส่งลูกค้าไปแล้วเนาะยัง V สิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้ใบรับประกันสินค้า สินค้ามือหนึ่งรับประกันหนึ่งปี ส่วนฝั่งนี้แม่นคู่มือการใช้งาน ตัวเครื่องเสียประกันจากโรงงานแน่นอนมีสติกเกอร์ติดไว้ อ่ะมาลองเปิดเครื่องเบิ่งเนาะ สินค้ามือหนึ่งครับประกันหนึ่งปีเนาะ ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท มือหนึ่งครับประกันหนึ่งปี ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทเนาะ พร้อมส่งเลยราคานี่ อ่ะ เดี๋ยว แพ็กส่งลูกค้าเลยเนาะ